รู้เลยคุณป้าข้างหน้านั่งเงี้ย นี่ถ้าไม่ติดว่ามีลูกกระเดือกนี่กลืนแบบ เอื้อกเลยนะ ที่หัวเราะกันตัวโยนขนาดนี้ แสดงว่าใช่ใช่ปะ ก็น้องเขาน่ารักอ่ะ พอแล้วครับพอแล้วครับ จริงๆแล้วเราก็เคยประกวด The Star นะ ไม่เข้ารอบเลยอ่ะ เขายังร้องได้อยู่เลยสิไพ่พิงดาวโดดเด่น ไม่ใช่อันนั้นของเรา เอ เอฟ ร้องไงวะ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น แต่ละงง งงเพราะว่าประกวดหลายที่มาก จะให้ให้ประกวดร้องเพลงประกวดประจำงานที่ดาลำไยไหม หลายๆคนก็คงจะงงอยู่ นะฮะเราตลกมามากพอแล้วเดี๋ยวเพลงต่อไปจะไม่ซึ้งนะครับ จริงๆไม่ได้เป็นคนตลก ที่เห็นทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นการแสดงเพื่อให้ทุกคนมีความสุข พูดอะไรออกมาวะเนี่ย เชื่อป่ะครับ น่ารักอ่ะ โอเค เพลงต่อไปนี้อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ช่วยกันร้องด้วยนะครับผมลืมภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะฮะ เป็นเพลงประกอบละครอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ร้องไว้นะครับ จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจ ช่วยกัน ช่วยกันร้องด้วยนะครับ รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร คิดอะไร ก็พูดมันไป ไม่แค่ใครเสียอย่างทำตามที่สมองสั่ง อยากเป็นเกาหลีบ้างอะไรบ้าง ถามตัวเอง ว่าที่ทำไปเพื่อใคร ประชดตัวเองหรือทำร้ายตัวเองอะไรที่ได้มา มีแต่เสียน้ำตา สับสนและต้องหวั่นไหว ต้องทรมา ปวดร้าวไปทั้งตัวและหัวใจ พร้อมกันดังๆนะฮะ จุดอ่อนของ ของฉันอยู่ตรงที่ หัวใจที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยาก โอ้ อยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายในไม่ใช่อะไรที่แท้นั้นหัวใจ มันอ่อนแอ โอ้ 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 ก็รู้ว่าเธอ ไม่เคยรักและไม่สนใจ ลึกลงไปก็แทบละลายและทำใจไม่ได้ ทำเป็นเหมือนไม่แคร์ ที่แท้นั้นน้ำตาไหลเจ็บไปทั้งใจ และรักเข้าใจ ไม่ได้ เลย อีกรอบนะครับพร้อมกันนะฮะเอาแบบดังๆเลยนะ จุดอ่อนของ ของฉัน หัวใจที่ทำเป็น และที่ฉันแสดง อยากได้ทั้งความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายในไม่ใช่อะไรไม่ต้องการให้ใครรู้ ว่าภายในใจรักเธอเพียงใดและรัก ทั้งหัวใจ นี่ต้องเกมนี้แทนคุณ พี่แอนไม่มาด้วย <coughs> เตชิน ตั้งแต่เตชินเตชินเล่นพี่แรงมากลูก รอพี่ก็ไม่สนนะ แล้วเอามือม้วนผมด้วยเหมือนเต้ยคิดว่าจะเป็นเต้ย เราเล่นนะครับแหมเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขตลกตลกกันไปเพราะว่านอกจากหน้าตาที่เราดีอยู่แล้วเราก็อยากให้แบบมุมอื่นของเราดูดีด้วย เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ เพื่อนข้างหลังบอกว่าให้คนอื่นพูดในมึง ไม่เพราะว่าถ้าเกิดรอคนอื่นพูดคนอื่นไม่พูดแน่ๆ หน้าเหมือนกึนซอกปะ ทำไมเอามือกากบาทด้วยล่ะ โอ้ยสับสแขนจะหลุดเลย เธอลายมาก <laughs> กึนอ่ะ กึนช็อกเหรอ กลืนช็อกหรือว่ากลืนช็อกหรือว่ากลืนซอก ไม่รู้ส่องกระจกก็มองตัวเองตลอดกูกลืนซอกกูกลืนซอก มีทุกอย่างเหมือนกัน ที่มีมากกว่าคุณซอกคือความมั่นใจ ขอบคุณมากครับผมพูดอะไรก็ขำเป็นตลกดีชอบ งานหน้าเอาใหม่นะพี่นะ อะไรนะ เอาเลิศมาก อย่าได้แคร์กันเนาะทุกคน เพลงต่อไปนี้อยากให้ทุกคนนะครับ ลืมภาพเมื่อสักครู่นี้ไปอีกรอบหนึ่ง ถือว่าเป็นตลกขั้น เหมือนเป็นโฆษณาทางทีวีอะครับง่ายๆแล้วก็จับใจความเอาเนื้อหาอย่างเดียวพอ เพลงต่อไปนี้สำหรับคนที่ เนี่ยกำลังจะเข้าทางการทุกคนก็หัวเราะให้จิตแตกตลอดเลยอะ เขาน่ารักปะ ไม่ใช่ต้องบอกน่ารักอ่ะ ต้องอย่างนี้เขาน่ารักปะ เยี่ยม เพลงต่อไปนี้นะครับผม ไม่ขำนะ สำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองใกล้จะหมดแรงแล้วนะครับเพลงต่อไปอยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ช่วยกันร้องด้วยผู้ชายคนนี้คนไหนกำลังจะหมดแรงครับ